ไปกับพ่อ
เอาเฮ้
ผืนแผ่นดินลานนาไทย ข้าพเจ้ากุศลราช ไม่เคยไปย่ำยีข่มเหงแผ่นดินของท่านมาก่อน เหตุไฉนท่านจึงยกทัพมา
ชัยชนะเท่านั้น ที่ข้าอธิราชต้องการ วางดาบยอมแพ้ ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า
ข้าคือผู้นำประเทศ ผมทำอย่างที่ท่านบอกไม่ได้หรอก
จัดการ
บัดนี้องค์กษัตริย์อธิราชราชายกกองทัพเข้าสู่แผ่นดินลานนาไทย
ระวังตัวด้วยมันมาคนเดียว
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
อย่าได้เสียเวลาเลยอธิราช
บัดนี้
ระวังตัวว่าบาท
ตัดสินผลชัยชนะกันเถิด
กุศลราชไม่มีทางที่จะต่อกรกับองค์กษัตริย์อธิราชได้เลย
ไปจับตัว
ผู้ที่ยอมเสียสละชีวิต นั่นก็คือองค์พระมเหสีแห่งลานนาไทย
ท่าน เมียพี่ ศรีธัญญา ท่านทำอะไรลงไป อธิราช
พระองค์ท่าน
ชายชาตินักรบเยี่ยงข้า ต้องมาฆ่าคนท้องอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ท้อง มันกินแล้วไม่ได้ขี้เฉย นี่สองฉากตายแล้ว
เมียพี่ ศรีกัญญา
สีกัญญาหรือสีธัญญา
ศรีกัญญากัญญา
อ๋อ
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
เก็บศพ แล้วเร่งพาตัวศัตรู
เก็บศพ
เข้าสู่ที่ประหาร
โถ
ไป
บุ๋มสองฉากตายซะแล้ว กูยังวิ่งแม่งทั้งคืน หัวหน้ารับรางวัลด้วยครับ
ทัพด้านเหนือบัดนี้มีชัยชนะ เหนือองค์กษัตริย์ กุศลราช เราขอย้อนรอยกล่าวถึงทัพทางด้านใต้ โอบล้อมแห่งลานนาไทยเอาไว้ โดยมีองค์พระราชบุตรสมิงเลิศฟ้าเข้าทำศึก
เจนิสาไปหาพ่อเถอะ
ช้าก่อน กลางสมรภูมิรบ เด็กอย่างพวกเจ้ามาทำอะไร เอามา
เอา
หนูทั้งสองจะตามไปหาพ่อ
เย้
ตามไปหาพ่อ พ่อของเจ้าเป็นใคร
พ่อของหนูมีชื่อว่ากุศลลาล่า
สายเลือดศัตรู ตัดรากเอาถอนคน
อย่าทำอะไรหนูเลยนะ อย่า
ความจงรักภักดีของทหาร ปกปักรักษารัชทายาทแห่งลานาไทยเท่าชีวิต
ทหารคุมตัวไป ศึกสงครามก็เหมือนกับเกมกีฬา พระเจ้าค่ะ แพ้ชนะย่อมเป็นของคู่กัน ถูก ก่อนที่ท่านจะสิ้นลม ต้องการสิ่งใด อยากได้สิ่งใด เจรจามาเถิด
ผู้แพ้เช่นข้า คงมีทางเลือกไม่มาก หนทางเดียว ก็คือชีวิต
ใกล้ๆปูดิ
ข้าไม่คิดมาก่อน ว่ากษัตริย์อย่างท่าน จะเห็นศึกสงครามเป็นเกมกีฬา นำเด็กมาวิ่งเล่น ตามใจของตัวเองปรารถนา ขอให้การศึกครั้งนี้ และความตายของข้า จงเป็นความรุนแรงครั้งสุดท้าย หลายๆแผ่นดิน จะได้นำพาประเทศ ด้วยมันสมองของตัวเอง ข้าไม่มีอะไรจะสั่งเสีย นอกเสียจาก เวรย่อมระงับเวรได้ ด้วยการที่ไม่ จองเวร
นี่คือคำสั่งเสียสุดท้ายขององค์กษัตริย์กุศลดาราช
เมื่อบรรยากาศ ตึงเครียด ผู้คนก็เบียดแออัด พระจอมพล กุศลราชก็มีแต่โศกปนเศร้า เลี้ยวซ้าย และขวา สุรศรี วางอาวุธหนีเอาตัวรอด กลับไปดูแลทีขาวุธ ไม่เพียงเวรระงับเวรได้ ด้วยการที่ไม่จองเวรกลับไป ไม่เพียงค่ะ บังเอิญก็มา พบพัก ยอดทหาร องครักษ์ จงฟังคำที่กล่าว เวรย่อมระงับเวรได้ ด้วยการที่ไม่จองเวร มันเป็นกำหนด กฎเกณฑ์ เพราะมันเป็นกรรมเก่า ต้องฝากลูกเอาไว้ด้วย ให้เจ้าได้ช่วยดูแล ต้องขาดพ่อ ขาดแม่ ชีวิตมีแต่ ปวดร้าว ห่วงคนที่รัก อยู่ข้างหลัง จงเชื่อคำสั่ง ของเรา หนีเอาตัวรอดกลับไปเถิด
ต้องยืนน้ำตา ล่วงหล่น ฟังคำกุศล ราช ต้องสิ้นยศ หมดอำนาจ ต้องกลายเป็นทาสของเขา ต้องฝ่าฟัน อุปสรรค ให้พ้น จากหนัก เป็นเบา
ราชมัน
ปีจับรูเลย
เป็นไรลูก
ปี
เขาลำเก่งจังเลยอะพ่อ
เดี๋ยวปู่สอนให้นุ่นไปหาปู่ไปลูกไป
อันนี้มึงลำกันอีกแล้วเหรอ
ศึกสงคราม ดูไว้เป็นตัวอย่าง ต่อไปเจ้าต้องขึ้นครองราชย์แทนพ่อเจ้าเข้าใจไหม
ลูกอยากได้ลำแบบนี้ใช่ไหม
อยากได้
เดี๋ยวให้ปู่สอนลำให้ เขาเป็นคนบ้านเดียวกับพรเทพอยู่สิงห์บุรี ลำเหมือนกัน
รู้จักว่า บ้านเดียวกับพรเทพเข้าใจป่ะ
แล้วทำไมพรเทพเขาไม่เอามึงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิกูก็งงอยู่เนี่ยมึงทำหน้าเหมือนไม่เชื่อกูอะไม่เชื่อถือ ไม่เชื่อหรอก ไอ้ปูนะไปปูหอมที่หอม
บทบาทการแสดงจากพระเอกสมพลหอมมนสามครับ ชมการไล่ลำนะครับ ท่านผู้ชมลองดูซิว่าพระเอกเสียงเพชรกับคนปี่ใครจะตายก่อนกัน วันนี้ร้องให้สุดคำลำให้เต็มที่ เพราะปีหน้าคงจะไม่ได้มาอย่างแน่นอน
เฮ้ย
ทำไมพูดแบบนี้ ทำไมพูดแบบนี้เราทำสัญญาแล้ว
ทำแล้วเหรอ
เออ
ขอบพระคุณครับท่านเจ้าภาพที่ทำสัญญาแล้วทำไมไม่ดูให้จบก่อนแล้วค่อยหากันครับ
มึงนี่เนาะ
เดี๋ยวก็จะมานั่งบ่นที่หลังกันอีก
คำสั่งสุดท้ายขององค์กษัตริย์กุศลราช
ครับ
เวรย่อมระงับเวรได้ด้วยการที่ไม่จองเวร
สุดยอด
บัดนี้แผ่นดินลานนาไทยนั้นตกต้องเป็นเมืองขึ้นต่อองค์กษัตริย์อธิราช ราชมัน คือองค์กษัตริย์แห่งหงสาวดี
ห่างๆลูกห่างๆอันตราย
โดยองค์กษัตริย์อธิราชนั้นเป็นผู้บงการ ไม่ให้แผ่นดินอื่นเอาเยี่ยงอย่าง
พระองค์ท่าน
ตัดหัวเสียบประจานองค์กษัตริย์
หนู
กุศลราช
หนูกลัวงู ไวมาก
พี่ปอ มันเป็นภาพที่ไม่น่าดูลูก
เผลอแป๊บเดียวชิบหายค่าตัวพันห้าตายไปสองแล้ว เดี๋ยวกูแปดร้อยวิ่งแม่งทั้งคืน
เดินทางต่อ ฆ่าให้หมดทุกคน
ส่งเสด็จพระองค์ท่าน
ปู
อย่าไว้ชีวิตใคร
บอ หนูกลัว
ไปเดินทางของเมืองต่อ
ฟัง